สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งมันค่ะ มัน 2 เดือนค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงที่เฮ็ดตอนปีแล้วครั้งแรก นี่คือครั้งที่สองนะคะ เป็นมันนา 2 เดือนค่ะ 2 เดือน ลางต้นก็ใหญ่ ลางต้นก็น้อยค่ะ แต่แปลงนี้ตาลบ่ได้ฮองพื้นนะคะ ตาลบ่ได้ใส่ปุ๋ยฮองพื้นเลย ตาลลองเฮ็ดวิธีใหม่ค่ะ วิธีใหม่นี่บ่แม่นว่าตั้งใจเฮ็ดเด้อค่ะ คือเกิดจากให้อ้ายเขาเจ้ามาไถนาให้เนาะค่ะ มาไถยกร่องให้ แล้วบาดทีนี้ เพิ่น จริงๆ อะ ตาลนัดเพิ่นน่ะไปไถร่องอยู่ตะกร้าก่อนค่ะ อยู่นาข้างบ้านก่อนเนาะ จั่งมาลงพี้ว่าซั่น เพิ่นละขึ้นมาไถพี้แหมค่ะ แล้วเฮาก็บ่ได้เตรียมตัวหยังเลย ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ ฝุ่นก็บ่ได้ใส่ แล้วบาดทีนี้ ตาลก็เลยเฮ็ดจั่งใดวะ ว่าซั่น ตาลก็เลยมาปลูกก่อน ปลูกได้ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ ตาลก็เลยเอาปุ๋ยมาหยอดข้างลำต้นค่ะ ปุ๋ยบ่ได้ใส่หลายเด้อค่ะ ใส่ปลายช้อนน้อยๆ หยอดข้างลำต้น แบบนี้ค่ะ เอาใส่หยอดข้างจั่งซี้เลย นี่หยอดลงตรงนี้ข้างลำต้น ตอนที่น้องยังแตกใบมาแค่ใบเดียวเด้อค่ะ แตกมาใบนิดๆ หน่อยนะคะ ลางใบก็ยังอาจยังบ่แตกใบนะคะ เอาหยอดใส่ข้างลำต้นแบบนี้ แล้วก็เอาดินกลบ เอาดินกลบ ก็คือฝังนะค่ะ ฝังไว้ ฝังให้น้อง ก็กะว่าข้างเหง้ามันเลยนะค่ะ กะว่าให้น้อง ถ้าน้องแตกฮากขึ้นมาปุ๊บ น้องก็จะได้กินว่าซั่น คิดว่าเด้อค่ะ แล้วทีนี้ ผลปรากฏว่า ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ 2 เดือนโดยที่เฮาบ่ได้มายุ่งกับน้องเลย บ่ได้มาฉีดปุ๋ยทางใบเลยเด้อค่ะ ปุ๋ยทางใบก็บ่ได้ฉีด แล้วบาดนี้จะมีฝั่งทางพุ้นค่ะ ไกลๆ พุ้น ช่วงเคิ่งนี่ ไปหั่นค่ะ กับโซนพุ้น ไกลๆ พุ้น ตาลยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะ เพราะว่าบ่มีเวลามาค่ะ ก็ให้น้องใหญ่ด้วยตัวของน้องเอง แต่เห็นความแตกต่างอยู่ค่ะ ตาลว่านะคะ คือพอเฮาใส่ปุ๋ยโดยตรง โดยที่กะว่าบ่แม่นหว่าน หว่านไปเลย ปกติถ้าหว่านไฮ่นี่ก็ประมาณ 2 สอบแม่นบ่คะ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเนาะค่ะ ปุ๋ยฮองพื้นสองสาม สองสอบ ตาลใส่ปุ๋ยหมดบ่นิดเดียวหนึ่งค่ะ เพราะเฮาใส่โดยตรงที่คือว่ามันจะได้กินเลย โดยที่บ่ได้ผ่านว่ามันจะระเหย อย่างอื่นจะกินนะค่ะ หญ้าจะกินจั่งซี้ 90 เปอร์เซ็นต์ คือมันได้กินเลย มันแตกรากออกมาปุ๊บ มันเฮาก็จะได้กิน เบิ่งติล่ะค่ะ บางต้นก็ใหญ่เด้ค่ะ พุ้นค่ะ อย่างซั้นก็ต้นก็สูง ก็แม่นอีหลีค่ะ ปรากฏว่าเฮ็ดล่ะ ได้ผลดีอยู่ค่ะ ถือว่าโอเคเลยค่ะ ที่มันเฮาสามารถ ใบด่างก็มีอยู่เด้อค่ะ สามารถดูดซึมได้ไว ได้กินไว โดยที่ยังบ่ได้ฉีดปุ๋ยทางใบ สำหรับตาลก็ถือว่าโอเคเด้อค่ะ ถ้าเห็นส่ำนี้เนาะค่ะ คือยังไม่ได้ให้ปุ๋ยทางใบ แต่น้องสามารถเจริญเติบโตได้ขนาดนี้นี่ค่ะ ต้นนี่ แต่หั้นเสียเวลาแน่ค่ะ ถ้าไผมีเวลาเด้อค่ะ ไผมีเวลาบ่ต้องหว่านปุ๋ยทาง เว้ย บ่ต้องหว่านปุ๋ยฮองพื้น ลองเฮ็ดแบบตาลเบิ่งค่ะ ถ้าไผบ่มีฝุ่นเด้อค่ะ ไฮ่นาไฮ่นี้เป็นไฮ่ที่บ่มีฝุ่นเลย เป็นไฮ่ที่ปลูกข้าวมา 2-3 ปี บ่ได้ผล แล้วทีนี้พอปีที่แล้วนี่ ตาลมาใส่มัน แล้วลองปลูกข้าวเบิ่ง ปรากฏว่าผลที่ได้ ผลลัพธ์ถือว่าโอเคมากๆ แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาด ข้อผิดพลาดของตาลคือ ข้าวเกิดโรคค่ะ ข้าวเกิดโรค งามเกินไป เอาง่ายซะ งามเกินไปก็เลยเกิดโรค แล้วตาลก็บ่มีวิธีรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ตาลก็เลยปล่อย แต่ปีนี้ตาลสิกะเอาใหม่ค่ะ ลองเฮ็ดใหม่อีกรอบเบิ่ง นี่ เห็นบ่ค่ะ ปุ๋ยที่เฮาใส่ฮองพื้นไปเริ่มจืดเลยเด้นี่ค่ะ เพราะหยัง เพราะใบบ่พุ่มบ่ใหญ่ล่ะ เดี๋ยวตาลสิหาเวลาว่างมาหยอดปุ๋ยค่ะ บัดนี้หยอดปุ๋ยลงนี่เลย กลางระหว่างสองต้นนี่เลยค่ะ หยอดปุ๋ยลงนี่ แล้วก็สิมาเอาหญ้า กำจัดหญ้าบ้าง มันก็มีหญ้าอยู่ค่ะ แต่ก็บ่หลาย สิมาคอยกำจัดหญ้าออกพร้อม แล้วก็อยากหาเวลามาฉีดปุ๋ยทางใบนำค่ะ ถ้ามีเวลามาฉีดปุ๋ยทางใบ อันนี้ครบ 2 เดือน มื้อวานนี่ค่ะ มื้อวานวันที่ 3 เนาะ ครบ 2 เดือนวันที่ 3 ถ้ามีเวลาฉีดปุ๋ยทางใบนะคะ ตาลเชื่อว่ามันจะงามกว่านี้มากๆ เลยค่ะ สิดีกว่านี้ เอานะเนาะ แต่ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ มัน 2 เดือนสามารถปลูกได้ผลแบบนี้เนาะ นี่แหละค่ะ ก็เลยใช้คำว่าเกินคาด เกินคาดของตาลคือ นี่เก็บย่าง เห็นหญ้าก็ดึงออกพร้อมค่ะ เกินคาด เพราะสามารถ 2 เดือนคุมร่องได้แล้ว โดยที่เฮาใส่ปุ๋ยหมดนิดเดียวเองค่ะ ใส่ปุ๋ยหมดบ่ถึงเคิ่ง บ่ถึงเคิ่งสอบเด้ค่ะ พ่อพี่น้อง ปุ๋ยบ่ถึงเคิ่งสอบ แต่สามารถเฮ็ดให้มันให้ได้ใหญ่ได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าโอเคได้ค่ะ ลดต้นทุนลงหลายค่ะ ลดต้นทุนลงหลาย แต่เสียเวลาค่ะ ก็เลือกเอาค่ะ ระหว่างลดต้นทุน กับเสียเวลานานแล้ว เฮาสิเลือกเอาหยัง ตาลว่าถ้าข้อดีเนาะ ถ้าแม่นตาล ปีหน้าถ้าตาลเฮ็ด ตาลเฮ็ดแบบเก่านี่แหละค่ะ แต่ว่าตาลก็จะให้เสียบมันจักอาทิตย์หนึ่ง เสียบ เห็นบ่ค่ะ ต้นเบิ่ง เบิ่งพุ่มใบโลด ใบแตก สอง สี่ หก เจ็ด เสียบมัน ยกร่อง แล้วก็เสียบ จัก 1 อาทิตย์ แล้วจั่งมาใส่ปุ๋ยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นช่วงนั้น ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ ในความคิดตาลนะคะ คือ มันก็จะเริ่มกำลังจะแตกฮาก กำลังจะเริ่มแตกฮากเนาะ พอมันแตกฮากมาปุ๊บ เฮาใส่ปุ๋ยหยอดข้างลำต้นตั้งแต่แรก เฮากะกะว่า ลางคนก็ว่ามันสิบ่ตายบ่ว่าซั่น เฮาบ่ได้ใส่ติดลำต้นมากเนาะค่ะ ประมาณห่างจากลำต้นประมาณคืบหนึ่งนี่ เฮาก็ใส่ พอเฮาใส่แล้วแล้ว เฮาก็รอ ทีนี้น้องสิได้กินอาหารทันทีเลยค่ะ พอน้องกินอาหารทันทีแล้วน้องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง จั่งซี้ เบิ่งต้นนี้เด้อค่ะ แตกยอด มีสองยอด แต่เห็นบ่ค่ะ เห็นแตกยอดข้างๆ ออกมาบ่ค่ะ นี่เพิ่นว่ามันที่สมบูรณ์ จะแตกยอดข้างๆ ออกมาว่าซั่น นี่ค่ะ เดี๋ยว ถ้าสั่นๆ แหน่อย่าว่าเด้อค่ะ ถ้าอีกจักเดือนหนึ่ง ตาลสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกค่ะว่า มัน 2 เดือนกับ 1 มื้อนี่ จะเป็นจั่งใดค่ะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ผลที่ได้เกินคาดอีหลีค่ะ เว้าใหม่อีกรอบนะคะ ใส่ปุ๋ยแบบใด เทคนิคการใส่ปุ๋ยของตาลก็คือ หนึ่ง รอให้มันขึ้นก่อน เฮ้ย แม่นๆ เทคนิคของตาลนะคะ หนึ่ง เสียบมันใน 1 อาทิตย์ มันนี่เฮา มันฝั่งนี่บ่ได้บ่มค่ะ แต่แช่น้ำยาเร่งรากอยู่ พอบ่ทันเวลา เวลาที่จะเฮ็ดมันบ่ทันก็เลยได้แช่น้ำยาเร่งรากประมาณ 10 นาที ก็ขึ้นมาเสียบเลยค่ะ ไฮ่นี่ใช้เวลาเสียบ 2 มื้อค่ะ ให้หลานมาเสียบให้ค่ะ ปลูกมันได้ 1 อาทิตย์ เริ่มใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยห่างจากลำต้นประมาณ 1 คืบมือ แล้วก็หยอด ขุดโดยที่ใส่จอบหรือใส่เสียม ค่อยๆ ขุดลงไป ให้ถึงดินเปียก เพื่อหยังวะติค่ะ เพื่อดินเปียก ปุ๋ยจะละลาย น้องก็จะ พอละลายจากที่ตัวปุ๋ยมันเป็นก้อนเป็นเม็ดแม่นบ่ค่ะ มันละลายก็จะแตกตัวแบบนี้ แตกตัวออกไปพี้ ฮากมันก็จะเดินมาหาอาหาร พอเดินมาหาเห็นอาหารน้องก็จะดูดขึ้นไปเลยค่ะ ส่วนมาส่วนน้องใหญ่ น้องจะคุมแล้วค่ะ นี่ ตอนนี้ใบของน้องจดกันแล้วนะคะ จดกันของร่องแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้คุมร่อง แต่คุมตัวในกลางร่องอะ คุมร่องของน้องเองที่น้องเป็นร่องแบบนี้แล้วก็ข้างๆ กันนี่ น้องชิดกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ ลำต้นของน้อง นี่ เห็นบ่ อันนี้ลำเดียวค่ะ แต่ว่ายอดที่แตกมาหลายยอดเด้ค่ะ มื้อนี้ก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะ แล้วก็มาอัปเดตว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ มันแปลงนี้มีใบด่างนำอยู่เด้อค่ะ แต่ตาลบ่ถอน เพราะมันเป็นมันนา อีก 3-4 เดือน 3 เดือน ประมาณนี้ 3 เดือน 4 เดือนเนาะ ตาลก็จะถอนแล้วค่ะ ตาลก็เลยบ่ เพราะเฮาบ่ได้ใส่ลำ เฮาบ่ได้เก็บลำอยู่แล้ว ก็เลยสิบ่ถอนน้องออก ก็สิน้องไว้นี่ล่ะ แล้วค่ะ จั่งใดตาลจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ ว่าตาลเฮ็ดแล้วประสบผลจั่งใดค่ะ อัปเดตอีกเนาะค่ะนะ จักประมาณจัก 2-3 อาทิตย์เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ตาลแหน่เด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ถึง 3,000 ไวๆ เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้สวัสดีค่ะ